สปสช.ร่วมสานพลังภาคีอาสาสร้างเชียงรายให้เป็นเมืองแห่งความสุข ผ่านการทำงานรูปแบบใหม่ เสริมความเข้มแข็งให้พื้นที่แก้ปัญหาด้วยตัวเองครับ พร้อมสนับสนุนงบร่วมกับท้องถิ่นผ่านกองทุนต่างๆ ที่มีนำร่องใน 7 จังหวัดก่อนที่จะขยายไปทั่วประเทศครับ ในเวทีสานพลังภาคีอาสาสู่เชียงรายล้านนาแห่งความสุขที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมี 9 เครือข่ายภาคีอาสาเข้าร่วมกว่า 180 คนครับ มีการระดมความเห็นและประกาศเจตนารมณ์ทำพันธสัญญาร่วมกันเพื่อสร้างเชียงรายให้เป็นเมืองแห่งความสุข นายแพทย์เจเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสปสช.หนึ่งในหน่วยงานที่เข้าร่วมนะครับ บอกด้วยครับว่าที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆ ต่างคนต่างทำไม่ได้กำหนดปัญหาที่ชัดเจน ใช้งบไม่มีประสิทธิภาพจึงช่วยกันผลักดันให้เกิดการทำงานในรูปแบบใหม่ ให้เป็นพื้นที่ที่เป็นพระเอกครับกำหนดปัญหาแล้วก็เสนอแนวทางแก้ไขด้วยตัวเอง ตอนนี้เริ่มนำร่องใน 7 จังหวัดก่อนขยายไปทั่วประเทศนะครับ อย่างครั้งนี้ที่จังหวัดเชียงรายมีการกำหนดปัญหาใหญ่ร่วมกันไว้ 9 ประเด็นเช่นด้านสาธารณสุขวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ภัยพิบัติและสิ่งแวดล้อม ถ้ามีแนวทางไหนที่เข้ากับกลไกของรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปช่วยหนุนบูรณาการตั้งแต่องค์ความรู้ ระบบข้อมูลและกิจกรรมครับทำให้เกิดการใช้งบอย่างมีประสิทธิภาพและแก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง โดยในส่วนสปสช.ปีนี้ครับมีงบราว 10,000 ล้านบาท พร้อมเข้ามาช่วยขับเคลื่อนแก้ปัญหาร่วมกับท้องถิ่นต่างๆ ผ่านกลไกที่มีทั้งกองทุนกปท.กองทุน LTC และกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดครับ
งบตัวนี้ในอดีตเนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีระบบในการพูดคุย ก็ขึ้นอยู่กับใครสนใจก็เขียนโครงการเข้ามาเพื่อให้กรรมการในพื้นที่เนี่ยเป็นผู้ตัดสิน ทำให้บางส่วนเนี่ยงบประมาณใช้ไม่หมด ใช้ไม่หมดเกิดอะไรขึ้นฮะเราก็ต้องงบประมาณที่ปีต่อไปที่เราจะเพิ่มเข้าไปก็ต้องลดลง งบนั้นก็เอาไปใช้อย่างอื่น แต่วันนี้ถ้าพื้นที่เข้มแข็งสามารถที่จะนำปัญหาหลายอย่างเนี่ยมาแก้ปัญหาได้เนี่ย งบประมาณตรงนี้เราเชื่อว่าด้วยงบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเกิดพลังเนี่ยมันจะช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยดีขึ้น